อ่ะว่ายน้ำว่ายน้ำ ไหนว่ายน้ำมาสิ
ไม่เอาละเออว่ายน้ำสิว่ายน้ำสิ
ไม่เอาไม่เอาอ่ะเอาว่ายน้ำว่ายน้ำกันทำมือยังไงว่ายน้ำ
โอ้โหเก่งจังเลย เก่งจังเลย
โอ้โหโอ้โหว่ายน้ำ
เออไหนว่ายน้ำให้ยายดูสิ
อันไหนว่ายน้ำนี่เอออ่ะโอ้โห
เก่งจังเลย อือหืออือหื
อือหือ
อฝาบน
โอเคเก่งจังเลย
ปากเศร้าแป๊บนึง ไม่เอาเหรอ
เอาเหรอเอาไหมเอาไหม เอาไหมเอาดิพูดดิทางนี้ก่อนว่ายน้ำให้ลุงเอ็กซ์ดูหน่อยโอ้โห ขอมือหน่อยขอมือหน่อยขอมือหน่อย อันไหนซุปเปอร์สตาร์ว่ายน้ำ อายิ้มหวานดิ
หนุกไหมหนุกไหม
ลุงถามอ่ะตอบสิ
เหนื่อยไหม
ครับ ครับก่อนดิ แล้วลุงเอ็กซ์ถามว่าไง เอาไหมเล่นไหมเล่นไหมเล่นไหม เล่นปะ
เออ
ชวนลุงเอ็กซ์เล่นด้วยสิน้องภูมิน้องภูมิน้องภูมิครับชวนลุงเอ็กซ์เล่นด้วยเร็วไป ชวนลุงเอ็กซ์ด้วย ชวนไปพูด
ไหนว่ายน้ำยังไงอ่ะว่ายน้ำไหม
บอก ไหนว่ายน้ำชวนลุงเอ็กซ์ว่ายน้ำดิ
โอ้โห
โอ้โหโอ้โห
พุ่งเลย
โอ้โหว่ายพุ่งตัวออกไปเลยอ่ะ
ใหญ่สู้คนขามันไม่
เออ
อ่ะจับจับ
เอ้ยอ่ะ
ลองเปลี่ยนเป็นแผ่นๆบ้างไหม
ใช่ป่ะ เอาห่วงยางออกแล้วถือแผ่นเหรอ